สบายดี สบายดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อมื้อนี้คำลาก็ สิมาปอกผลไม้ไว้กินกับข้าวพี่น้องเอ้ย บ่พี่น้องก็จะมีหลายอันเนาะ มะม่วงคำลาก็ เก็บมาแต่สวนมื้อวานนี่มะม่วงก็หลายหลายปีนี้นะพี่น้องเอ้ย หลายแท้หลายว่า มะลินจีนี่ก็พุ่น อันนี้ก็มะลินจีอยู่ข้างเฮือนนี่แหละพี่น้อง นี่ก็สิไปหาที่เอาไปยายเขาเจ้าเนาะเพราะว่า เฮาเขาเจ้ามีหยังเขาเจ้าก็มายายเฮาเฮาเฮามีหยังเฮาก็เฮาก็ยายเพิ่นกิน แบบว่าแลกเปลี่ยนกันเนาะ ผู้นั้นเอานอเอาผักมาให้เฮาถ้าเฮามีมั่งไม้เฮาก็เอามั่งไม้ไปให้เพื่อน แล้วก็จะมีมะกล้วยนำพี่น้องเห็นบ่มะกล้วยก็หน่วยใหญ่ใหญ่พี่น้อง ปกตินี่มะกล้วยช่วงฤดูแล้งนี่ของคนอื่นนี่จะหน่วยน้อยเลยพี่น้องแต่ของคำลานี่หน่วยหน่วยใหญ่หน่วยคุ้ม วันนี้คำลาก็จะมาป้องมะม่วง กินกับข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ย คำลาเป็นคนที่ว่าชอบกินของหวานกินมะม่วงมากอ่ากินข้าวต้มมันยังมีกินกับข้าวพี่น้อง ป้องแล้วก็เอาใส่ใส่ทานเย็นไว้ขนาดนั้นแช่เย็นไว้บ้ามาเลิกเวียกมาตอนสวยแล้วมากินพี่น้องมีแห้งมีแห้งเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละผลไม้ธรรมศาสตร์เนาะ บ่ถ้าใส่อ่า สะฝุ่นสะปุ๋ยหยังหลายก็มีแต่เอา ฝุ่นคอกพี่น้องไปใส่ ขี้เถ้าขี้แกบขี้เลื่อย ขี้เป็ดขี้ไก่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ยามมะม่วงก็ได้กินมะม่วงพี่น้อง ยามอะโวคาโดคำลาก็ได้กินอะโวคาโดเพราะว่าคำลาปลูกไว้ที่นาเลยที่ข้างสวนนะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆผู้ใดติดตามคำลาจะฮู้ คำลามี มีหน้าทุ่งหนึ่งเนาะมีหน้าทุ่งหนึ่งที่ว่า อยู่ที่อ่า โอ้ยเนาะ แล้วคำลาก็จะอยู่ที่อันเนินเข้าอยู่ที่ตีนเข้าเลยพี่น้อง แล้วคำลาก็จะมีต้นไม้ห้ามากมีมัก มีมักกะทันมีมักตองมีมักม่วงมักลิ้นจี่มีมักอ่าอะโวคาโดพี่น้องกินแล้วก็ต้องได้เล่มแกนนี่แหละพี่น้อง มักสุดเลยคำลา แล้วคำลาก็จะกินกับข้าวพี่น้อง มักทุเรียนมักทุเรียนคำลาแห้งมักพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันแซ่บเนาะทุเรียนน่ะเนาะแต่ว่าเธอแล้วนี่ร้านอ่ะนะลูกสาวคำลาซื้อมาให้แพ็คหนึ่ง แพ็คหนึ่งก็อู้แพงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปีได้ก็ได้กินเทื่อนึงนี่แหละ กินพอไม้สาดเนาะเพราะว่ามันราคามันสูงอยู่บ้านคำลานะราคาจะสูงหลายทุเรียน มาแซ่บแต่มะม่วงแก้วหัวลุบเด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นมะม่วงพื้นบ้าน บ้านคำหล้าจะเอิ้นว่าแก้วหัวลุบแก้วหัวโจมะม่วงอกล่อง มะม่วงขนองม้ามะม่วงงาช้าง อ่าเราพันธุ์ที่ว่ามาใหม่นี่พันธุ์ที่ว่าเพิ่นเอามาแต่ อ่าพันธุ์ปรับปรุงเนาะก็จะมีมะม่วงอ่า เขียวเสวย แล้วก็มีมะม่วงอ่า น้ำดอกไม้ แล้วก็มีมะม่วงฟาลัน ประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วก็มะม่วงสามฤดูเนาะ ที่ว่าเป็นพันธุ์ที่ว่าเพิ่นเพิ่นปรับปรุงใหม่แล้วเพิ่นเอามา แต่ว่าก็เห็นหลายคนมักซื้อมาปลูกอยู่พี่น้องแต่ว่าคำหล้าก็บ่ค่อยปลูก อ่าปลูกอยู่เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นฟาลันเนาะ แต่ว่า พันธุ์ปรับปรุงนี้ก็จะบ่ทนทานต่ออ่า ต่อแมงไม้ปานใดพี่น้องเพราะว่าเป็นพันธุ์ที่อ่อนแอนะคันสิว่าไปเพราะว่าบ้านคำหล้าจะบ่ค่อยใส่อ่า ใส่อ่านะสารเคมีในการอ่านะ ในในในส่วนปานใดได้พี่น้องบ่บ่ใส่เลยแหมคำหล้านะบ่ค่อยใส่ บ่ใส่เลยแหละคันสิว่าไปนะส่วนมากก็จะเป็นธรรมชาติหลายกว่า ถ้าเรือถ้าเรือบงแมงกินแล้วเราก็ได้กินประมาณนี้เนาะ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีปานใดดอกวิธีที่ คำหล้าใส่ก็คือว่าใส่สมุนไพรแบบท้องถิ่นนี่แหละพี่น้องก็คือว่า เอาเครือข้าวห่อเอย เอาข้อมกระเดาแล้วก็เอาหัวตะไคร้เนาะ ก็ยายาสูบยาสูบยาเส้นนั่นน่ะพี่น้อง แล้วก็มีปูนเคี้ยวมากนี่แหละจะมาหมักเป็นก็จะมีสูตรของการเฮ็ดน้ำหมักเพื่อซีดไล่แมงไม้นะเป็นสูตรท้องถิ่นนี่แหละพี่น้อง เนาะ ฉะนั้นอันเว้าเรื่องยาสมุนไพรต่างๆหรือยาเกี่ยวกับสาร ยาที่ว่าเป็นอ่าเป็นที่สำเร็จรูปนะบ้านคำหล้าก็จะบ่ค่อยใช้เพราะว่าอันที่สองมาก็ งบประมาณอีกตื่มเนาะเราจะเสียเงินในการ ซื้อประหยัด ถ้าเราเฮ็ดเองใช้เองก็จะประหยัดพี่น้อง แต่ก็คำหล้าก็บ่มั่นใจว่าได้ยินเสียงคำหล้าหรือบ่พี่น้อง เพราะว่าตั้งกล้องไว้เองก็นะเนาะก็เลยว่าบ่ได้งวกหันงวกนี้เด้อพี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นมะม่วง เขียวเสวยหรือฟาลันนี่แหละพี่น้อง นะแซ่บอะ หลานชายคำหล้ากินมาได้เหมือนห้าหน่วยพี่น้อง ห้าหน่วยหกหน่วยเรากินนะกินกินเก่งเนาะเด็กน้อยกินเก่งเก่ง อันนี้ก็บ่ทันสุกดีเดี๋ยวห้าก็เฮิมพี่น้อง สุกกับต้นได้เนี่ยเมื่อว่าเอามาวานนี้ เอามาเมื่อวานนี้ตอนแลงพี่น้อง อืม มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มังไม้ตามฤดูกาลนี่แหละช่วงนี้ก็บ่อื้อแต่มังไม้มะม่วงมังมี แล้วก็มะม่วงงาซางอีได้พี่น้องมะม่วงงาซางก็อยู่ข้างบ้านคำลาคำลาก็มีต้นหนึ่งเนาะ <coughs> แต่บ่ฮู้ว่าอะนะแต่ว่ามะม่วงงาซางนี่เป็น เป็นมะม่วงที่ว่ามะม่วงที่ว่าอะนะ แมงแมงวันทองมักเข้าพี่น้อง แล้วก็จะเป็นแมงนะเนาะ มาเด้อมากินน้ำคำลาเด้อพี่น้องวันนี้คำลาก็จะกินกับข้าวเหนียว แบบนี้แหละเพิ่นเอิ้นว่าข้าวเหนียวมะม่วงนะพี่น้อง แบบนี้เลยได้พี่น้อง <laughs> จะพะจะจั่วแบบนี้เลยแหละมันจึงแซ่บเนาะเอาไปหม้อกองให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เด้พี่น้องเอ้ย แบบบ่ ข้าวเหนียวมะม่วง หลวงพระบางแพงคำล่า มากินนำคำล่าเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่แซ่บแท้แซ่บบากก็ เห็นบ่ นะ แบบนี้แหละเพิ่นว่า อาหารท้องถิ่น ตามฤดูกาล แซ่บคัก โอ้ยบ่ โอ้ย นี่ก็จะเป็นลิ้นจี่เนาะพี่น้อง ลิ้นจี่ก็อยู่ที่สวนก็มีอยู่ที่ข้างเฮือนก็มี อ่าบ้านคำลาจะเอิ้นลิ้นจี่ได้บ่ฮู้ว่าอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าหมากหยังหรือว่าหมากแงวสิบ่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คำลาก็จะไปเอาเอาไปฝากเพื่อน คือคำลาว่าแหละ เพื่อนมีหยังเพื่อนก็เอาให้เฮา ก็แบ่งปันให้เฮาเนาะถ้าเฮามีเฮาก็แบ่งปันให้เพื่อนประมาณนี้นะเพิ่นว่า ซีนไปป่ามาเนาะพี่น้อง นี่ก็เป็นมะกล้วยพี่น้อง มะกล้วยก็ตุ้ยๆใหญ่ๆ ปกติฤดูแล้งนี้มะกล้วยจะบ่ใหญ่เลยแต่ว่า ส่วนคำลาอยู่แคมน้องเนาะก็เลยว่าหน่วยใหญ่ๆตึงๆแบบนี้เลยได้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ นี่ก็จะเป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงอยู่สุขัดต้นมะม่วงสวน มะม่วงอยู่สวนอยู่นานี่แหละ อันแบบนี้นี่คนจนบ่ยากแล้วพี่น้อง มันจะมีเส้นแหน่น้อยหนึ่งหั่นน่ะเนาะ แล้วก็เจ้าก็บ่มักบ่ค่อยมักกิน นี่ก็เป็นมะม่วงอกลอง มะม่วงแก้วหัวลุบนี่แหละพี่น้อง บ้านคำลาก็จะเอิ้นว่ามะม่วงแก้ว มะม่วงก็มีหลายชนิดหลายสายพันธุ์เด้พี่น้อง มีแก้วหัวลุบแก้วหัวโจ มะม่วงอกล่อง มะม่วงคะนองมา มะม่วงโหล มะม่วงเส้นสันเด ก็มีหลายอันแหละเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเว้า ว่ามะม่วงมีหลายแบบ ม่วงงาช้าง แต่ว่า ถ้าสุกมาแล้วก็แซ่บนั่นแหละพี่น้อง โดยเฉพาะแม่นมะม่วงอกล่องเลยน่ะ ม่วงแก้วนี่แหละพี่น้องเว้ย ว้าวน่าแซ่บ โอ้ย เนาะพี่น้อง กินจนบ่ยากแหม กินมะม่วงแล้วนอนหลับดีดีเลยพี่น้อง <laughs> คำลานะ ถ้าคำลากินมะม่วงแล้วคำลานอนหลับดีดีเลย โอ้ยมืดเนาะทางนี้เนาะ เพราะว่า อ่า กินหลายหั้นนะ คันคำลากินนี่กินบัดห้าหน่วยหกหน่วยพุ่นนะพี่น้อง โอ้ยว่าแล้วก็น่าแซ่บ อยู่ไสก็คือสิมีเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นมะม่วง อ่า คำลาจะเอิ้นว่ามะม่วง ขำเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่นมะม่วงหยังเพิ่นเอิ้นจั่งใด เด้ แก้มอ่อนอ้อยห้อยแบบปานผู้สาวขึ้นใหม่แหมพี่น้อง แดงอ่องต้องแล้วเราก็จะมีงวงขึ้นมานี่ตัดปัดหน่อยหนึ่ง เอกลักษณ์ของลาวมะม่วงอันนี้นะ นี่พี่น้อง เห็นปะ เทศกาลมั่งใหม่เนาะ ก็จะบ่อึดแต่ของกินบ้านได้บ้านได้เฮือนได้ก็จะมีมะม่วงใส่ซ้ำซ่าเรื่องอยู่ได้ แต่ว่าบางบางครอบครัวเขาเจ้าก็บ่มีแท้ๆเด้เพราะว่าเขาเจ้า อ่าบ่มีบ่อนปลูกเดเนาะแล้วก็ บวกกับอ่า จังใดเขาเจ้าบ่มักปลูกหั้นนะพี่น้องก็เลยว่า ต้องได้ซื้อกิน คำล่านี่มันปลูกเพราะว่าแม่คำล่านะเป็นคนสอนว่า อ่า หยังเกาะ ไว้มือได้กินมากเนาะเพิ่นว่า ไว้มือปลูกหั้นได้กินมาก ถ้าไว้ปากหั้นเสียศีลเพิ่นว่าเนาะ แบบว่าเว้าอันน่ะเว้าบ่ถือกาลเทศะแล้วก็เสียศีลเนาะไว้ตีน แล้วก็ตกกกไม้เพราะว่าไว้ตีนหมายความว่า ขึ้นเมื่อฟ้าวเมื่อฟังหั้นน่ะเนาะขึ้นต้นไม้ฟ้าวฟังแล้วก็ตกกกไม้บุบบับหนึ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยคำลาก็ได้ เอาคลิปคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ไม้ผลไม้เนาะมีมะแงว มะกล้วยมะม่วงมะม่วงก็จะมีหลายแบบได้พี่น้องอันน่ะเครือที่คำลาปลูกเหลือขึ้นฟ้าเฮือนคำลานะได้กินย้อนเนาะพี่น้อง เราได้กินแล้วมันเราก็ตัดออก น่ากินไหมคะมะม่วงค่ะ ปีนี้มะม่วงอยู่ไสก็เป็นหลายเนาะพี่น้องเนาะ มากดกหลายดกดีนะพี่น้อง นี่ก็เป็นมะม่วงงาช้างที่ว่าอยู่ข้างเฮือนแคมลาเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จะสุกรุ่นหมู่เด้อพี่น้อง ถ้ามะม่วงแก้วมะม่วงอันอื่นสุกหมดแล้วมะม่วงอันนี้จึงค่อยสุก เป็นมะม่วงที่ว่า บ้านคำลาจะเอิ้นว่ามะม่วงเป็นลาหั่นน่ะเนาะ <laughs> เป็นลาแล้วก็สุกลาสินะพี่น้องเอ้ย เด้พี่น้อง เก็บอยู่สวนมาก็ สุกแล้วเนาะเรื่องโอจูออมซามแต่ว่าอยู่ข้างเฮือนเนี่ยยังบ่ทันได้สุกเทื่อ คำลาก็พยายามรักษาไว้แบบนี้แหละเอาไว้กินบัดลา แพงไว้กินเทื่อละหน่วยสองหน่วยหน่วยเด้อแก่แล้วก็คอยปิดไปบ่มเนาะ อยู่ในบ้านคำลาก็มีอ่ามีสองสามต้นพี่น้องนี่อันนี้จะเป็นต้นข้างเฮือนเนาะ นี่ก็จะเป็นต้นที่ว่าอยู่หน้าเฮือน อยู่หน้าเฮือนก็เป็นดอกดีเด้พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะจะสุกลาแหละสุกน้ำลังหั่นน่ะเนาะ สุกน้ำลังเราก็กินอันอยู่ป่าก่อนอันอยู่สวนคำลาก็เก็บมา แล้วก็ใส่ถุงยายพี่น้องแด่ยายหมู่ยายคู่แด่ยายผู้ที่เขาเจ้าบ่มีหั่นแหละพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีแล้วเขาก็บ่ยาย นี่ก็จะเป็นพันธุ์อ่าเขียวเสวยหั่นน่ะพี่น้องเป็นเป็นพันธุ์ปรับปรุงอะเนาะพี่น้องนี่ คือคำลาว่าแหละอ่าพันธุ์นี้ก็จะ บ่ค่อยบ่บ่ค่อยจับหลายปานใดพี่น้องเพราะว่าอีว่าจั่งใดฮู้เด้นี่ก็หน่วยใหญ่ใหญ่เด้พี่น้อง นี่บ่ก็ใหญ่ แต่ว่ามีเด็กน้อยปิดเอาเทื่อหน่วยสองหน่วยก็ หายไปหายไปสิเลยพี่น้อง ก็พอมีกินเนาะพี่น้องเนาะ มีอันอยู่สวนก็เอามากินกินอันอยู่ไกลก่อนอันอยู่หม้อนี่เอาไว้กินน้ำลัง <laughs> พี่น้องเป็นคือคำลาบ่ ในคำลาว่าน่ะมันบ่ค่อยอาจจะแข็งแรงคือมะม่วงธรรมชาติปานใดแบบนี้นี่แมงวันทองเข้าแล้วได้นี่นะพี่น้องนี่เห็นบ่ สุกมานี่ก็จะปีมีอ่า มีอันนั้นอยู่ในแบบนี้แหละคำลาจึงว่าแม่มะม่วง คำลาว่ามะม่วงที่ว่าพันธุ์ พันธุ์ปรับปรุงน่ะเป็นหลายอยู่แต่ว่าถ้าว่าเราบ่ บ่มีการจัดการที่ดีนะก็จะบ่บ่จับหลายบ่ติดผลหลายหั้นนะพี่น้อง แต่ว่าถ้ามะม่วงแก้วมะม่วงอันธรรมชาตินี่ถ้าฝนมาฟ้าดีเนาะดินดำน้ำซุ่มแล้วก็จะเฮ็ดให้ อ่าติดผลหลายแล้วก็จะแซ่บอีกเดะ อันนี้ก็แซ่บคือกันพี่น้องแต่ว่า บ่ทนทานต่อแมงไม้ปานใด ถ้าเฮ็ดเป็นธุรกิจหรือว่าเฮ็ดขายนี่ก็ต้องได้มีการจัดการที่ดีนับตั้งแต่การใส่ฝุ่น การให้น้ำ การฉีดพ่นยาป้องกันประมาณนั้นพู้นแหละพี่น้องเอ้ย จัดการดีๆแล้วก็จะจับลายแล้วก็จะได้เป็น จะได้เป็นลายเป็นสินค้าเนาะ แต่ว่าคำหล้าก็ปลูกแบบธรรมชาตินี่แหละบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังดอก ปลูกตามดินตามหญ้าแบบนี้แหละพี่น้อง ข้างยาวข้างเฮือนนี่เนาะ อ้าพี่น้องได้ยินบ่เสียงแมงอี้ฮ้องคอแคกคอแคกแท้ว่า มันจะมาอยู่ต้นคูนหน้าบ้านคำหล้านี่เด้พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงพันธุ์ปรับปรุงที่ว่าเอามาปลูกอยู่ที่หน้าบ้าน อยู่สองต้นนี้ก็จะมีเขียวเสวยแดฟาลันแดแล้วก็มีอ่าสามฤดูแดพี่น้อง สองสามแนวก็จะอยู่ต้นเดียวกันเนาะเด้ ต้นนี้คำหล้าแพงเด้พี่น้อง ว่าโอ้ยมื้อใดเนาะเขาเขาเจ้าจะมา <laughs> มารอเบิ่งว่าแต่ละเช้าจะ ตื่นเช้ามาแล้วก็จะมาไขตู้เบิ่งก่อนมะม่วงในนั้นยังบ่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอันใดแล้วก็ใส่ใจอันนั้นเนาะคือว่าแหละ บ้านคำหล้าก็จะซุ่มร่มรื่นซุ่มเย็นประมาณนี้เด้พี่น้องเอ้ย ไปบัดนี้เราไปกินมะม่วงแก้วกันพี่น้อง เนาะ มากินกันบัดนี้กินข้าวกับมะม่วง <laughs> เนาะ พี่น้อง อืม ตัวหมาน้อยกวนไก่พี่น้อง กินแบบนี้เลยได้พี่น้องเอ้ย แบบนี้แหละข้าวเหนียวมะม่วงของแท้พี่น้อง ข้าวเหนียวมะม่วง อืม อืมแซ่บคัก ความสุขเนาะ ความสุขของคน กินได้เฮ็ดได้ แล้วก็อันนั้นได้เพิ่นมาดีสุดละ สิเอาหยังหลายเนาะ ถ้าเฮ็ดถ้ามีแต่เฮ็ดแล้วกินบ่ได้ก็โอ้บ่คักนะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดแล้วก็ต้องได้กิน เฮ็ดได้กินได้เพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าความสุขของมนุษย์ เทวดาก็ยังยอมเนาะ ตัวตูนก็ยังยอมว่าโอ้มนุษย์นี่ มีแต่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแล้วกินว่าซั่น กินก็กินแท้กินว่าว่าซั่น กินคำลาได้อพี่น้อง กินแบบนี้ แล้วเศร้าเลยแล้วแบบนี้นะ อื้อหือ แซ่บค่ะ อืม ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชม คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่คำลากินข้าวกับมะม่วง <laughs> กินข้าวกับมะม่วงมะม่วงแก้วหัวหลุบบ้านคำลาจะเอิ้นว่ามะม่วงแก้วหัวหลุบเนาะ ก็จะสุกขาดตนองตรงเองเต็งวันนี้นะแซ่บพี่น้อง นะแซ่บแท้นะแซ่บว่ะ ขอบขอบใจหลายๆเด้อที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ๊ายบาย ก่อนจะบ๊ายบายกันยอกจำคำนึงก่อน